ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดหนองคายได้เดินทางไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ปรากฏภาพของพระเทพวชิรปาโมกข์หรือเจ้าคุณอาจอดีตเจ้าวาดวัดตรีทศเทพลาสิกขาที่วัดจันทรสามัคคีจังหวัดหนองคาย ซึ่งที่ปรากฏข้อมูลก็คือวัดจันทรสามัคคีตำบลมีชัยอำเภอ เมืองหนองคายซึ่งเป็นวัดธรรมยุทธ์ที่พระสงฆ์ได้ทำการลาสิกขาให้กับเจ้าคุณอาจเมื่อวานนี้แต่เมื่อจะสอบถามข้อมูล ทางวัดปฏิเสธไม่ให้ข้อมูลใดๆค่ะขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหนองคายได้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดและข้อเท็จจริงหลังจากที่มีข้อมูลว่าอดีตเจ้าคุณอาจได้เดินทางข้ามไปยังประเทศลาวทันทีหลังจากลาสิกขาแล้ว แต่ว่าจากการตรวจสอบระบบการเข้าออกประเทศของตรวจคนเข้าเมืองพบว่าอดีตเจ้าคุณอาจได้เดินทางออกนอกประเทศไปยังลาวโดยใช้หนังสือเดินทางผ่านด่านพรมแดนหนองคายเมื่อช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนแล้วก็เดินทางกลับเข้าประเทศไทยทางด่านพรมแดนหนองคายในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนค่ะซึ่งก็สอดคล้องกับภาพจากกล้องวงจรปิดของภาคเอกชนที่อยู่หน้าวัดจันทรสามัคคีที่พบว่าในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนได้มีรถยนต์สีบรอนซ์ขับเข้าไปภายในวัดก็เป็นเวลาใกล้เคียงที่มีการระบุได้ว่าอดีตเจ้าคุณอาจได้เข้าไปลาสิกขา นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหนองคายยังได้ตรวจสอบในระบบก็ไม่พบการเดินทางออกนอกประเทศอีกค่ะ